สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒนาตรีพงศิลป์เลขที่ ห้า นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร สาขาการศึกษาปฐมวัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ โรงเรียนวัดดอนโฆสิตาราม ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครค่ะ วันนี้จะพาไปรับชมวัดที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มารู้จักประวัติวัดดอนโฆสิตารามนะคะ วัดดอนโฆสิตารามตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย พื้นที่โดยประมาณนะคะ ห้าสิบสอง ไร่ สิบสาม ตารางวา ศาลาการประเรียนของวัดดอนโฆสิตารามเป็นอาคารไม้ หอสวดมนต์ก็เป็นอาคารไม้เช่นกันค่ะสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ วัดดอนโฆสิตารามก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โดยศรัทธาของนายสีดา ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ อุโบสถหลังเก่าได้รับพระราชทานวิสุงคามมสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และได้สร้างใหม่เมื่อวันที่ สาม กันยายน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วัดดอนโฆสิตารามนั้นได้เปิดสอนเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกธรรม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ค่ะ หลังจากนี้จะพาไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านดอนโคนับถือกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แรกนะคะ นั่นก็คือวิหารหลวงพ่อก้อนทองที่ชาวบ้านดอนโค เคารพนับถือและสักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ชาวบ้านดอนโคสักการะบูชานะคะ นั่นคือวิหารหลวงพ่อพระสังกัจจาย ซึ่งจะตั้งอยู่ริมถนน เพื่อจะให้พุทธศาสนิกชนที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมา ได้มากราบไหว้สักการะบูชาค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ คือสวนพุทธของวัดดอนโคสิตาราม วัดดอนโคได้สร้างสวนพุทธเพื่อให้ประชาชนที่ผ่านไปมาเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ได้มาพักรถค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะ คือรูปเหมือนท่านพระครูสาครวรคุณ สมบูรณ์วรเสวี ที่ทางวัดดอนโคได้ทำเป็นรูปเหมือนให้ประชาชนทั่วไปหรือที่เคารพนับถือมากราบไหว้สักการะบูชา ประชาชนที่มากราบไหว้สักการะบูชานะคะ จะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าได้กราบไหว้พระครูสาครวรคุณ หรือหลวงพ่อสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีแต่ความสมบูรณ์พูนสุขตลอดไปค่ะ ด้านการบริหารและการปกครองของวัดดอนโคสิตารามนะคะ เท่าที่ทราบนามเจ้าอาวาสมีดังนี้ค่ะ รูปที่หนึ่งพระอธิการจินดา รูปที่สองพระครูสาครวรคุณ สมบูรณ์วรเสวี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รูปที่สาม พระครูประหลัดเจริญชัย ธรรมธีโร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันค่ะ สำหรับวัดดอนโคสิตารามนี้ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร และก็มีผู้เลื่อมใสศรัทธาในตัวพระพุทธศาสนาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ พุทธศาสนิกชนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง หรือแวะไปแล้วก็ผ่านมาทางวัดดอนโคก็มากราบไหว้สักการะบูชา รูปเหมือนพระครูสาครวรคุณ สมบูรณ์วรเสวีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ